ไฟบังคับ ต้องกินข้าวพร้อมยายสวย ปกติเรากินสายกว่านี้ใช่ไหม
สองโมงแล้วนั่นหนู
กินเสือ
<laughs> ไฟบังคับ
กินข้าวกับข้าวหลายอย่างนะพี่น้อง
มีอะไรบ้าง
ว่าอ้อมมีอ้อมหนู
เอาใหม่
สมงัว อ้อมหนู เนี่ย
หนูไม่ใช่หมู
หนูหนูไม่ใช่หมูนะหนู หนูหน้าน่ะนะ เนี่ย แล้วก็ต้มมะละหวาน ปลาแดกบอง
ปลาเดียกบอง
สมงัว อันนี้ก็สมงัวปิ้งอันนี้ก็อ้อมปลาข้อน้อย
อันนั้น
อันนั้นยายสวย
ยายสวย
<laughs>
มาพี่น้องเอ้ยมากินข้าวแซ่บๆน้ำยายสวยพาเรากินข้าวก่อน ข้าวสองครับพี่ที่
เบิ่งจั่งซี้คือจั่งคนบ่เป็นหยัง
อืม รู้สึกคือว่าเป็นหยังพี่น้องแต่ว่ามันจะเป็นกับปึ๊บปั๊บเลย
ตั้งตัวไม่ทันเลย
ขาดสายตาไม่ได้
อืม อืม เล่นหูเล่นตา <laughs> เดี๋ยวพาไปผ่าตัดตา หนังตาตก
ไปดึง
<laughs> ไปดึงขึ้น
ไปร้อยไหม
<laughs>
พายายสวยไปร้อยไหม
มองเห็นชัดบ่ มองเห็นวิทย์ชัดบ่ โอเค โอเค เออบอกคุยบอกคุย นี่นะ อืม อร่อย อืม อืม
พี่น้องเคยกินบ่หนู
อร่อย พระเจ้าสิน้ำลายเฮียน้ำเดี๋ยวมึงเนี่ยครบเครื่อง
แบบอ้อมหนู หมูรุ่นจะบอกเขาอ้อมปลาไหลกูกินอยู่
ครบเครื่องเรื่อง อ่อม มีทุกยี่ห้อ
บ้านอ้อมหมูให้ลูก กินเบิดเลยถ้วยหนึง ไปจงไปถามเมียพร้อม จะกินไม่กินผู้นั้น
พี่มีเห็นซองขาวๆที่หนูวางอยู่ตรงนู้นเมื่อวาน
หนูไว้นู่นแล้วมั้ง ถ้าจำไม่ผิด
ฟังหยัง
ซองอยู่กับวางอยู่
เขาลองเบิ่งแล้วบ้าง ก็ไว้นี่หัน ถ้าว่าเรียนอยู่ไกล
ลอยกระทงบ่งานลอยกระอ๋อโอเคแล้วเล่นอยู่ลพบุรีแล้วอ่ะ
อืมเรียนอยู่ลพบุรี
ที่โคราช ยี่สิบแปด
อร่อยพี่น้องแซ่บแซ่บแม่ฮักในบ่อยทั้งเขาคอเพิ่นเอามาให้แซ่บบ่แม่นแถลงแปลนกินเด้
อืมกินได้สุกแล้วกินเลย
แซ่บอีหลีพี่น้องมันหวานผู้ใดก็สิเคยกินอยู่ดอกหวะ
แต่เก่าเป็นจั่งใด
น้อยแต่ก็แม่แตนกินบ่เป็นหลวงลุงเพิ่นเอามาแต่เชียงใหม่ตอนนั้นเป็นงานเนาะเพิ่นเอามาบักหลายตั้งห้าหกถุง
ผู้ใดพากินบัดนี้
มื้อนี้วิทยามาอยู่นี่วิทยาเฮ็ดให้กินก็เลยกินเป็นพี่น้องก็เลยแซ่บแต่ว่าต้องต้มให้มันเปื่อยที่ธรรมดาแล้วมันก็สิกินกรอบๆแม่นบ่
แม่นผัดน้ำมันหอยนี่แซ่บหลาย
มันผัดน้ำมันหอยผัดหยังสิแต่ว่าวันนี้คันสิเราผัดสู่กินก็ต้องให้เราต้มซะก่อนให้พี่พี่ต้มซะก่อนจังสิเอามาผัดเพราะว่า
อ่ะมันก็ได้แก้ว
สถานการณ์ของแขวมันไม่ <laughs> แขวก็ออกอยู่เบิด